สวัสดีครับวันนี้พบช่องแป้นแล้น Channel นะครับ วันนี้ได้นี่เลยครับ ตัวโตๆเลยครับปลาหมึกนึ่งมะนาวนะครับ โอ้โห กับแกล้มอย่างดีอีกแล้วครับผม มานะครับ มีผักนะครับ มีแตงกวา พริกหวานนะครับ มีทั้งสามสีเลยวันนี้ โอเค มาลุยกันเลย เอาหัวก่อนแล้วกัน ขออนุญาตใช้มือนะครับ นี่ครับ คุยพริกมาเลย อืม หนึบๆครับกรอบๆดูปลาหมึกนะครับโอ้โห นี่ครับพริก ใส่ไปเลย อืม นี่เลยครับ ไปลุย อืม เอาออกไม่หมดนะครับ อืม หยิบพริกเข้ามา ใส่เข้าไป อ้าวร่วงหมด <laughs> คำโตๆเลยครับไป ลุย อืม พริกหวาน อืมพริกหวานจิ้มน้ำพริก อืม หวานมาก เอาพริกหวานเนี่ย ใส่ปลาหมึก แล้วจับพริกเนี่ย ใส่เข้าไป เน่ ดูครับ ลุย อืมนี่เสียงมั้ย วิธีกินมะนาวที่ถูกต้อง นี่ อืม โปะพริกเข้าไป เผ็ดๆเลยครับ ไป อร่อยมาก ต้องดูดนิ้วด้วย หนวดปลาหมึกครับ ถามว่ากินพริกขนาดนี้เผ็ดไหม ไม่เผ็ดเท่าไหร่นะครับ อร่อย ลองดู ลองดู ยิ่งพริกหวานเนี่ย ยิ่งหวาน อือหือ น้ำกระจาย อื้อหือ ตามด้วยพริกหวาน อืม มะนาวแว่นนะฮะ ใส่ไปเลย อืม ต้องกินแบบนี้ครับ เขาถึงจะเรียกว่าหมึกมะนาวที่แท้จริง <laughs> อืม ขออนุญาตใช้ช้อนนะครับ นี่ครับพริก นี่คือพริกล้วนๆ เนี่ย แล้วก็ตักปลาหมึกขึ้นมา ไปครับ อืม สีเหลืองอะไร หนวดปลาหมึก ห่อกับผักสลัด อื้อหือล้นปากแม่เลย ไปครับ อืม จะปากทำคำ ชอบมะนาวอย่างนี้ที่สุดแล้วเนี่ย กัดไปเนี่ยหืม อืม พริกมันไม่สะใจเลยอะ มันไม่มีพริกติดมาฮะ ราดเข้าไป มันต้องอย่างนี้ คำนี้ครับ ลุยพร้อมกันครับ ไป อื้อหือ เผ็ดครับแต่อร่อย ถ้าไม่เผ็ดมันไม่อร่อยซีฟู้ดน่ะ อืม เฮ้ย ตัวพริกนี้ฮะ กินจากหางก่อน อื้อหือ อืมมีมือเม็ดอย่างนี้นะ ดูเม็ดมา นิดเดียว มากินข้าวด้วยกันครับไป อื้อหือ สุดยอด พริกหวานใส่พริก เนี่ย มือใครเอ่ย มีมือคนเข้ามาฮะ นี่คือสิ่งที่มองไม่เห็น มีคนอยากลองฮะเห็นกินอร่อย มีผักด้วย เฮ้ย นั่น เฮ้ย นี่คือสิ่งที่ทุกคนมองไม่เห็น อ๋อพริกไม่ติด ให้เอามันนี่ราดเข้าไปข้างบน ราดเข้าไปข้างบน โอ้ เอางี้แล้วกัน อันนี้เพื่อทุกคนนะแล้วดู แล้ว พริกนะ อื้อหือ เหงื่อแตกนะฮะ นี่ อื้อหือ มานี่มานี่มานี่เข้ากล้องเร็ว เนี่ยคำเนี้ย คำนี้มีคนขอนะครับ <laughs> มีคนขอ เราจะเก็บไว้ให้เขาแล้วกัน ส่วนของเรา นี่ ดูเลย ต้องกินแบบนี้ อื้อหือ โอ้สุดยอดมากครับ
ขอบคุณคนทำด้วย
<laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ หมดลงไปแล้ว เดี๋ยวอันนี้ไว้ให้คนหลังกล้องนะฮะ <laughs> โอ้เผ็ดมากครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องแป้นแล้น Channel ด้วยนะครับ ช่วงนี้โควิดครับ ก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ไปไหนมาไหนใส่แมสสองชั้นได้ยิ่งดีนะครับ แล้วก็ อย่าลืมสเปรย์ด้วยนะ สเปรย์ไว้ฉีดตอนไปไหน ยิ่งขึ้นลิฟต์นี่ยิ่งอันตรายเลย โอเคครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย